สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ ไม่มีอะไรมากครับพี่น้องมาต้อนรับสมาชิกใหม่ครับผม ดูครับ โอ้โห หนึ่งสอง สามสี่ห้า หก หกตัวครับพี่น้อง มีใครอยากได้ลูกหมาไปเลี้ยงนะครับทักมาได้นะครับผม <laughs> มีแต่ตัวจำม่ำตรงนั้นเลยครับ แต่ตัวหน้าชังเลยครับผม โอ้โห ดีนะครับเมื่อคืนฝนไม่ตก มีปล่อยๆลงมาครับ คือ เขามาคลอดลูกในป่านะครับ ป่าก็ป่ายางนี่นะครับแต่มันมี ป่าหญ้าคามีหญ้าคาอยู่ริมริมขอบสวนยางนี่ครับ ระหว่างสวนยางกับ นานะครับ อุ้ย โอ้ยออกมาทำไมลูกตรงนี้เนี่ย โอ้ยมดก็เยอะสงสัยต้องได้ย้ายนะครับ ใส่ต้องได้ย้ายไปไว้ ที่ที่ปลอดภัยกว่านี้เนาะ เป็นแม่ใหม่ครับแม่สาว ชุดนี้ก็คงจะต้อง ทำหมันนะครับ ไม่ทำหมันก็ต้องฉีดยาคุมครับผม เพราะว่า มันเยอะเกินไปแล้วครับพี่น้อง ที่ โตกว่านี้หน่อยก็มีอยู่ห้าตัวครับ และนี่ก็เพิ่มมาอีกหกครับ และรวมตัวใหญ่อีก ตัวใหญ่ก็มีสี่ ก็จะเป็น สิบเอ็ด สิบห้าตัวครับพี่น้อง ดูครับกำลังนอนเลยครับ หลับสบายเลย ติงตัง สวัสดีกล้องหน่อยลูกติงตัง ดูครับ แต่ละตัว จำมั่มหน้าชัง <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากครับพี่น้องวันนี้ครับ พามาดูลูกหมาครับผม สมาชิกใหม่ แล้วก็ว่าจะ กรีดยางด้วยครับ เมื่อคืนก็เกรงว่าฝนจะตกนะพี่น้อง เพราะว่ามันปล่อย มาเรื่อยนะครับ นี่ก็ว่าจะมา เอากรีดยางตอนกลางวันครับผม อาชีพกรีดยางก็จะแบบนี้แหละครับพี่น้อง เรา ต้องฉวยโอกาสตอนที่ ฝนยังไม่ตกนะครับหน้าฝนมันก็ต้องกลางวันกลางคืนแล้วก็ ต้องกรีดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ คงต้องจบ ไปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ